I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่รุ่งแน่ ย้อนดูคำมั่นสัญญา ห้า ข้อท่านชีคจากกาตาร์พร้อมทำให้แมนยูไนเต็ดย้อนดูคำมั่นสัญญา ห้า ข้อนะครับที่ท่านชีคจากกาตาร์ได้เคยให้ไว้ตอนยื่นขอเทคโอเวอร์แมนยูไนเต็ดจากตระกูลเกลเซอร์ หลังมีข่าวน่าจะปฏิบัติการภารกิจสำเร็จแล้ว อันวทานสื่อดังของกาตาร์ได้รายงานข่าวว่าซีดยัสซิมบินฮามัดอันธานี ประธานกาตาร์อิสลามิกแบงก์ซึ่งเป็นธนาคารที่ใหญ่ที่สุดของประเทศกาตาร์ประสบความสำเร็จในการเข้าซื้อปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและส่งผลให้ราคาหุ้นของปีศาจแดงขึ้นอย่างมากซีดยัสซิมและเซอร์จิมเรดคลิฟมหาเศรษฐีแดนผู้ดีเป็นสองรายที่แสดงเจตนารมณ์ว่าต้องการเทคโอเวอร์สโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายหลังจากตระกูลเกลเซอร์ประกาศพร้อมขายทีมตั้งแต่ปลายปีที่แล้วซึ่งทั้งสองฝ่ายได้ยื่นข้อเสนอไปแล้วหลายต่อหลายครั้งโดยก่อนหน้านี้นะครับเซอร์จิมเป็นตัวเต็งในการเทคโอเวอร์แต่ล่าสุดอันประธานรายงานว่าซีดยัสซิมได้ประสบความสำเร็จกับภารกิจนี้แล้วโดยข้อเสนออยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ล้านปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยสูงถึง สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับและจะเข้าครอบครองทีมแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยซีดยัสซิมตั้งใจที่จะทำห้าเรื่องที่มีความสำคัญให้กับแมนยูไนเต็ดโดยทันทีนะครับหากตัวเองเทคโอเวอร์ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดได้สำเร็จ หนึ่ง พัฒนาสนามซีดยัสซิมให้คำมั่นในเรื่องการลงทุนปรับปรุงสนามและโครงสร้างพื้นฐานนะครับส่งผลให้โรงละครแห่งความฝันจะมีความยิ่งใหญ่มากกว่าเดิมอย่างแน่นอนโดยก่อนหน้านี้แกรี่เนวิลอดีตกองหลังกัปตันทีมเคยให้ความเห็นไว้ว่าสนามโอลด์แทฟฟอร์ดที่มีความจุ เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยสิบ ที่นั่งและมีอายุถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ปีจำเป็นนะครับที่จะต้องมีการพัฒนาและปรับปรุงในหลายส่วน สอง แฟนบอลเป็นหัวใจหลักของสโมสรท่านชีคกาตาร์บอกว่าจะทำให้แฟนบอลเป็นหัวใจหลักของสโมสรแมนยูไนเต็ดอีกครั้งเพราะเป็นกุญแจสำคัญนะครับที่จะทำให้ทีมยิ่งใหญ่มาจนถึงทุกวันนี้หากกลุ่มทุนจากกาตาร์เทคโอเวอร์สำเร็จก็คงจะไม่เห็นแฟนบอลปีศาจแดงออกมารวมตัวประท้วงเจ้าของทีมเหมือนดังที่เคยทำกับตระกูลเกลเซอร์อีกต่อไปแล้ว สาม ปลดหนี้ให้สโมสรทั้งหมดแฟนบอลแมนยูไนเต็ดไม่พอใจตระกูลเกลเซอร์ที่ก่อหนี้สินให้กับสโมสรแต่ท่านชีคยัสซิมให้สัญญาว่าจะมีกลยุทธ์บริหารที่แตกต่างออกไปเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับมีการเปิดเผยตัวเลขที่ตระกูลเกลเซอร์สร้างหนี้เอาไว้เพิ่มสูงถึง เก้าสิบห้า ล้านปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาทตลอด สิบสอง เดือนก่อนหน้านี้อย่างไรก็ตามชีคยัสซิมให้คำมั่นสัญญาว่าปีศาจแดงจะปลอดหนี้ หนึ่งร้อย อยเปอร์เซ็นต์ และข้อเสนอนี้เชื่อว่าจะได้ใจแฟนปีศาจแดงอย่างแน่นอน สี่ ลงทุนกับทีมฟุตบอลชายและฟุตบอลหญิงซีดยัสซิมพร้อมที่จะลงทุนกับทั้งทีมฟุตบอลชายและทีมฟุตบอลหญิงที่เป็นสโมสรระดับหัวแถวในศึกวีเมนซูเปอร์ลีกจะเห็นได้ว่าทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้เซ็นสัญญากับนักเตะแบบถาวรเลยนะครับในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยทำแค่ไปยืมตัววอลแว็กฮอกแจ็คบัตแลนด์และมาเซลซาบิสเซอร์มาใช้งานชั่วคราวเท่านั้นเพราะเนื่องจากตระกูลเกลเซอร์ไม่ให้งบประมาณเสริมทัพให้กับเอริกเทนฮากนะครับในตลาดช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาถือว่าแสบสุดๆเลยนะครับสำหรับตระกูลเกลเซอร์ ห้า ศูนย์ฝึกซ้อมแคริงตันต้องมีความทันสมัยซีดยัสซิมให้คำมั่นสัญญาว่าจะมีการลงทุนให้กับศูนย์ฝึกซ้อมแคริงตันให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นถ้าประสบความสำเร็จในการเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าชาวโปรตุเกสเคยวิจารณ์ปีศาจแดงอย่างรุนแรงนะครับว่าไม่ได้มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและไม่ได้มีการลงทุนปรับปรุงศูนย์ฝึกซ้อมเลยในเวลานี้แมนยูไนเต็ดวางแผนที่จะปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกที่แคริงตันโดยเฉพาะถ้ายิ่งได้ซิดยัสซิมเข้ามาเป็นเจ้าของทีมคนใหม่ก็จะทำให้ศูนย์ฝึกซ้อมของสโมสรไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนก็ถือว่าสุดยอดนะครับเชื่อว่าแฟนๆปีศาจแดงฤดูกาลหน้าน่าจะเชียร์ทีมของเราได้สนุกยิ่งขึ้นนะครับกินความเจริญนั้นมาแรงเลยทีเดียวไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับประธานเป้มาด้วยสามนักเตะเป้าหมายซิดยัสซิมบินฮามัดอันธานีเล็งที่จะกระชากตัวมาเสริมทัพให้กับแมนยูไนเต็ดฝรั่งเศสล้วนๆสื่ออังกฤษเผยสามชื่อนักเตะที่ซิดยัสซิมบินฮามัดอันธานีหวังที่จะดึงเข้ามาเสริมทัพให้กับแมนยูไนเต็ดนำทีมมาโดยคิริยันเอ็มปัปเป้ที่ส่อแววลาเปเอเชซิดยัสซิมบินฮามัดอันธานีกลุ่มทุนจากกาตาร์ได้ตกเป็นข่าวว่าประสบความสำเร็จนะครับในการเข้าซื้อกิจการสโมสรของแมนยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจากตระกูลเกลเซอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยรายงานจากสื่อกาตาร์ได้ระบุว่าซิดยัสซิมเอาชนะเซอร์จิมเรดคลิฟมหาเศรษฐีชาวอังกฤษและจะเข้าครอบครองทีมแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่เอ็กเพรสสื่อของเมืองผู้ดีได้เปิดเผยว่าซิดยัสซิมต้องการดึงสามนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสมาเสริมทัพให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้นะครับเพื่อลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวในฤดูกาลหน้าหลังซีซั่นที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเพื่อนบ้านประกาศศักดาคว้าสามแชมป์ไปครองได้สำเร็จเป้าหมายรายแรกที่ซิดยัสซิมอยากได้ตัวมาร่วมทีมมากที่สุดก็คือคิริยันเอ็มบัปเป้กองหน้าของปารีสแซงต์แชร์แมงที่ล่าสุดตัวเขาแจ้งกับต้นสังกัดว่าจะไม่ขอใช้เงื่อนไขต่อสัญญาในปีหน้าส่งผลให้แชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสอาจจะต้องยอมขายในช่วงซัมเมอร์นี้หากไม่อยากเสียไปแบบฟรีๆนะครับเมื่อจบฤดูกาลหน้าแม้ดูเหมือนว่าเอ็มบัปเป้จะอยากย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิก้าสเปนแต่ถ้ามีข้อเสนอที่ดึงดูดใจและได้ค่าเหนื่อยก้อนโตจากแมนยูไนเต็ดก็อาจจะทำให้นักเตะเปลี่ยนใจโยกมาค้าแข้งที่พรีเมียร์ลีกก็เป็นได้ส่วนนักเตะน้ำหอมอีกสองรายที่เศรษฐีกาตาร์ต้องการดึงตัวมาเสริมทัพให้กับปีศาจแดงก็คือเอดูอาโดกามาวิงกากองกลางจากเรอัลมาดริดและคิงลีโกมันนะครับปีกบาเยิร์นมิวนิกอย่างไรก็ตามค่าตัวของทั้งคู่คงสูงอย่างแน่นอนเพราะยังมีสัญญาเหลือกับต้นสังกัดจนถึงปี สอง พันยี่สิบเจ็ด ซีดยาซิมนอกจากจะพร้อมทุ่มงบประมาณเสริมทัพให้กับเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์แล้วนั้น ยังพร้อมที่จะปรับปรุงสนามโอลด์แทฟฟอร์ดและศูนย์ฝึกแคริงตันให้มีความทันสมัยเพิ่มขึ้นอีกด้วยไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับ ผียอมถอยไก่ยืนขาเดียวไม่ปล่อยแฮร์รี่เคนร่วมลีก สกายสปอร์ตสำนักข่าวเมืองผู้ดี ได้รายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะยอมถอยหลังในดีลของแฮร์รี่เคนแล้วนะครับ เนื่องจากท็อตแนมฮอตสเปอร์มีจุดยืนที่ชัดเจนว่าไม่อยากขายแฮร์รี่เคนกองหน้าตัวกันให้สโมสรร่วมลีก ปีศาจแดงตกเป็นข่าวอยากได้ตัวดาวยิงทีมชาติอังกฤษมานานแล้ว และคาดว่าจะพยายามยื่นข้อเสนอขอซื้อระหว่างตลาดนักเตะรอบนี้ อย่างไรก็ดีแดนนี่เลวี่ไม่มีแผนการขายนักเตะออกจากทีม และย้ำว่าหากจำเป็นจะไม่มีทางขายให้กับสโมสรร่วมพรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอน โดยสัญญาของแฮร์รี่เคนจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์หน้านะครับ หมายความว่านี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะขายดาวเตะในความดูแลแลกกับเงิน หากสุดท้ายแล้วแฮร์รี่เคนไม่ต่อสัญญาใหม่ นั่นหมายความว่าหากสุดท้ายสเปอร์ต้องขายแฮร์รี่เคนออกไป ก็อาจจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่มีโอกาสได้ตัวมากที่สุด เช่นเดียวกับเรอัลมาดริดที่ตกเป็นข่าวเช่นกัน โดยยืนยันหัวเด็ดตีนขาดนะครับว่าจะไม่ขายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอน แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไร ควรง้อหรือไม่สำหรับในดีลของแฮร์รี่เคนหรือว่าควรไปมองหากองหน้าคนใหม่แทน ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับ ปิดท้ายกันที่โรมาโนอัปเดตสถานการณ์ทิมเบอร์ท่ามกลางข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลและแมนยูไนเต็ดลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวยูเรียทิมเบอร์เซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งทีมชาติฮอลแลนด์ของอาแจกอัมสเตอร์ดัมไปเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้กองหลังวัย ยี่สิบเอ็ด ปีตกเป็นข่าวพัวพันกับทั้งลิเวอร์พูลและแมนยูไนเต็ดอย่างหนักโดยฟาบริซิโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวชื่อดังชาวอิตาเลียนได้ออกมาเปิดเผยว่าหงแดงและปีศาจแดงสนใจทิมเบอร์จริงแต่ยังไม่มีทีมใดยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับอาแจกพิจารณาโรมาโนได้ระบุว่าผมคิดว่าโดยทั่วไปแล้วมันเป็นสถานการณ์ที่น่าสนใจเพราะยูเรียทิมเบอร์เป็นนักเตะมากพรสวรรค์และเขาเป็นผู้เล่นที่เกือบจะได้ย้ายไปแมนยูไนเต็ดเมื่อหนึ่งปีที่แล้วซึ่งผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดอาจจะใช้วิธีที่แตกต่างออกไปเพราะพวกเขาเซ็นสัญญากับลิซันโดมาติเนสมาแล้วดังนั้นมันจึงเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะเซ็นสัญญากับผู้เล่นสองคนในตำแหน่งเดียวกันจากสโมสรเดียวกันเราต้องมาดูกันว่าพวกเขาจะตัดสินใจอย่างไรส่วนหงแดงเรารู้ว่าพวกเขากำลังมองหาเซนเตอร์แบ็กผมคิดว่าพวกเขามองหาเซนเตอร์แบ็กที่ถนัดเท้าซ้ายแต่กระบวนการต่างๆเพิ่งเริ่มต้นดังนั้นเราต้องดูว่าจะมีโอกาสแบบไหนเรารู้ว่าพวกเขาโฟกัสไปที่แผงมิดฟิลด์และที่สำคัญคือเรื่องราคาวันนี้ทิมเบอร์บอกว่าเขายังไม่รู้อนาคตของเขาจะเป็นอย่างไรที่อาแจกแต่เขาก็ยังมีสัญญาเหลืออีกสองปีและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ สิบสี่ มิถุนายนขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดมินกราบสวัสดีครับ
If you're ready, let me know. Let me know. Let me know. If you're ready, let me know.